กับสบายดีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดียามมืดยามค่ำพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำแล้วกะ
เมื่อยแฮง
แม่นยังลูก อีหยังอีหล่ะอีหัวจุก เบิ่งพี่น้องจอกผมให้เพิ่นหลายเบิ่งน่าจะเป็นหอนกสไล
สบายดีป้าลุง
โอ้ยตานะคันเขียวตานะ จืดพี่น้องเอ้ยเพื่อสินอนนั่นแล้วกลางค่ำกลางคืนนะพี่น้อง
โอ
ว้าวเลยค่ะพี่น้อง
้ย
นั่งเถื่อ
บ่
<laughs> นั่งเถื่อก็จนออกเลยพี่น้องเพิ่นอยากไปนั่นไปนี่เห็นได้เพิ่นส่วนป่ะป่ะเพิ่นว่าแล้ว
ไป ไป
ว้าวแล้วพี่น้องเอ้ยจับยื้อโอ้ยดื้อแห้งพี่น้องขึ้นบันไดก็ได้
เสือเสือเสือเบิ่ง
อ่ะให้พอดมแน่เอายาดมให้พอดม <laughs> พอเพิ่นก็เมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ยขับรถทางไกล
ตาตึงตึง ตาตึงตึงตาตึงตึงตาตึงตึง
ไปหาหมอเขาว่าได้เฉยพ้นกวดยังบ่ออกว่า
ผลตรวจบ่ทันออกวันศุกร์ อะตึงตึงอะตึงตึงอะพัดพัดอะตึงตึง อะตึงตึงอะตึงตึง
มาเมียก็อยากขาหัวอีพี่น้องเอ้ยใส่เงินเป็นพะโลพะงาน
อะตึง
เงิน800,000กู
เกลี้ยงตับ
เกี่ยงผู้เดียวใส่ อยากขาหัวเพิ่นซะ ค่ายาน่ะก็บ่ฮอดเป็น800,000เนาะพี่น้องเบิดอัน600,000 ปลาย
600,000 ปลาย 630,000
ค่ากินค่าน้ำเมือกน้ำมันเบิด800,000 800,000เงินกีบก็800,000เงินกีบเงินลาวเฮา
พัน
ตีเป็นเงินไทยก็พันปลายพี่น้อง
กว่าบาท พันกว่าบาทเลยเนี่ย
บ่ได้หลายดอกพี่น้องเอ้ย โอ้หลายหั่นแหละพี่น้องเอ้ย บ่หลายไปใส่ เงิน1,000เพื่อสิหาได้
เกือบเบิดพันกว่าบาท
พันกว่าบาทพู้นละ เฮ็ดงานใช้แทนข้อยเด้อ บัดเงินหม้องเฮ็ดงานออกแล้วมาใช้แทนฉันนะ
เงินในงานบริเหตุเลยมือหนึ่งพี่น้องนะ หยุดไปแล้ว โอ้ย โอ้ย
ผมก็จุกให้ได้พี่น้องเอ้ยกลางเว้นมาแล้วจุกกลางคืนแล้วแก้ก็เลยเป็นสภาพนี้
โอ้ย มามาหอมเลยมามา หอมเลยหอมเลยหอมเลย
<laughs> อืม
หอมมีได้บ่
หอมแล้วก็จม
ฮะ เราอย่านำมาเบิ่งเบิ่งปลอดภัย
เฮ้ยดื้อแต่ได้พี่น้องเอ้ย ดื้อเกิน
ดูติอย่าไปย่ำติเลย
<sighs>
นานนานนานเฮมดอัดไว้กันนี่ มาหอม
ไปหาก็บ่ได้หาดูดอกพี่น้องเอ้ย2 เดือนต่อเทื่อไปหาหมอก็เบิดพันปลาย
3 เดือน
บางเทื่อก็เดือนหนึ่งเนาะไปแรกๆน่ะเดือนหนึ่งเนาะ บัดนี้ก็นัดห่างออกห่างออก
ห่างย้อนหยังพี่น้องเอ้ยบ่มีเงิน บ่มีเงินเที่ยวไป
บัดนี้เขาเจ้านัดจักเดือนอีก3 เดือนพุ
ยาเบิดพุ่นแหละประมาณ3 เดือน ทางไทยนั่น เพิ่นนัดบ่อยอยู่คันไปทางไทยนะ เพิ่นสินัดดู
อดเอาจักหน่อยก็ เดินด่านเปิดแหละ
ไปทางไทยนะ อาทิตย์หนึ่งสมมุติว่าไปเจาะเลือดนี่อาทิตย์หนึ่งเพิ่นนัดไปอีก แล้วบัดนี้ ก็อีก
ให้เอาลูกจะไปทางพุ้ย
เฮาก็ขอบาดนี้เฮาก็ขอเฮาบ่มีเงินไปเฮาก็ ขอว่านัดเฮิงๆแหน่ก็2-3 เดือนทางไทยก็คือกันนะ แม่ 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 ตึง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 
สักน้อยก็เปิดด่านแหละพี่น้องบุญเสียงเฮืออำเภอสนุมานเนี่ยอยากไปเด้
คันมีเงิน
ไอรินเฮาเห็นอะไรเฮาสิได้ไปไอริน
บ่มีเงิน
ฮะ เห็นอะไรสิได้ไปลูก
บ่มีเงิน
เมื่อให้ย่าขายงัวปะ
เอ้ยงัวมันจะใช้กระเดาะกระเดียเนาะ
พี่น้องความควงของปะว่าอยากไปบุญช่วงเฮือจนสิให้ย่าขายงัว
บ่ได้งัวไว้ให้ย่าก็ยังสิมือขายงัว
งัวไอรินหั่นเด้
ว่าไอรินอยู่สิได้
เอออยู่ในคอกหั่นเด้ เอ้ย
บ่ทันมี
ไอรินต้องได้แต่โตหนึ่งค่ะนะ
มันได้ลูกซะก่อน
อะดาเดดาเด เอ้ยช่างเด้
มันได้ลูกซะก่อน
งูหมักทุนนะไอรินต้องได้อยู่แล้วตัวหนึ่ง ได้โดยไม่มีข้อแม้เนาะไอริน เออ
บ่
ช่างเด้ตามนๆน่ะนะพี่น้องเอ้ย ดื้อดื้อหมู่เพิ่นเกิดก่อนเพิ่นเดือนกว่า2 เดือนน่ะเขาเจ้ายังคานบ่ได้ยังดึบอยู่เพิ่นนั่นเพราะว่า จับลูกขึ้นบันไดสองสามขั้นนะพี่น้องเอ้ยโพดโพไอริน ก็บ่ได้อัน มาถ่ายไอรินแต่เฮิงเลยเนาะมีแต่ถ่ายทางอื่น
แม่นเพราะว่าไปเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย งานก็ตื้อไปบางทีก็ ค่ำบ่ายจังได้ลง ที่ก็ลงแต่เช้าได้พี่น้องเอ้ย
โดนๆมาพอกับไอรินน่ารักขึ้นเยอะเลย เป็นตาคันแขวเด้คนหน่อยนี่นะ
ตั้งใครตั้งใคร เหมือนยืนหนมเลย
หายเลย
เซอร์บีบีอะบีมึงดูบี
อาบีให้ปลาลุงเบิ่งดู เอาจม
โอ้ย
จม
อ่ะบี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 
ไอรินเอ้ยไอริน
บีมึงดู
ไอรินเอ้ยไอริน
แหน่ เอาเอาเอาลุกลุกตึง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 
เอ้ยพอนอยากพอน
ตึงตึงตึง
จักน้อยก็ห่อข้าวห่อน้ำอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่พี่น้องซุเพิ่นน่ะสิได้หยุดงาน3มื้อเรียนเพราะว่าบุญห่อข้าวอีกแล้ว ห่อข้าวสาก เดือน10แล้วก็เบิดบาดนี้พี่น้องเอ้ย
ไปเลย จมไปเลย
อีหลาอยากนมบ่
จมไปเลย
บ่ลูก
อะจมไปเลย
อ้ายผู้วินเล่าก็ เล่นอยู่นอกผู้กับแม่ใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย
หมวก
บืนมาหาแต่แม่และของแนวอยากนม อยากนมเฮาบ่นอนเนาะพี่น้องเบิ่งมื้อ8-9 โมง วันนี้ พาป้าลุงมาเล่นกับไอริน ความน่ารักของไอรินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ผู้ใดสิบ่น่ารักก็ตาม แม่ว่าน่ารักก็พอ ช่างได้ตามมนๆหั้นนะ
บืนนี่ไปได้ไปส่งสการนี่เลยพี่น้อง ไปงานขาวดำอีกแล้วพรุ่งนี้
ทางเฮาเอิ้นส่งสการงาน ศพ ทางอันอื่นเพิ่นเอิ้นงานขาวดำบ่
แล้วแต่เลย
เอ้ยขอเพิ่นคืนพี่น้องเพิ่นบ่อยากตบโมพอเพิ่นคืนเฮ็ด เพิ่นหาย <laughs> เออ ไปคืนใจ <laughs> บ่อยากเฮ็ดกะ <laughs> ไอริน ซังซังพี่น้องเอ้ยความดื้อความซน เอื้อสลายจนสิบ่ไหวเลย อะทุย่าซะ ทุย่านั่นๆสิบืนมาหาแม่อีกแล้ว โอ้ยตามนโอ้ย ตามน แขวนะทั้งเทิงสีใกล้สิออกสี่เหลี่ยมนี่ได้ป้าลุงเลย
โอ้ย
ปะปะอะส่วนปะปะ ส่วนป้าลุงปะปะ เอาออกแล้วแม่เฮ้ย
อะปะ
เขาจนคุงโอ้ย
อะเจ้า อะปะ อะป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 ะ นั่นนั่นนั่น
ไอรินเอ้ยตาสั่งเด้คันแขวเด้
เสื้อแพนด้าเด้
ไอรินหัวล้านเอ้ย
เพนเพนแพนด้า เพนเพน
เว่าแพนด้าเลยงวกปาบโลดเพิ่นมักแพนด้า
เพนเพนแพนด้า แพนด้าหน่อย เพนเพนแพนด้า เพนเพนแพนด้า อะเพนเพนเพนด้า อะเพนเพนด้า
เอ้ยยิ้มพี่น้อง
อะเพนเพนเพนด้า
พอว่าแพนด้า
เอ้ยอีน่าหน่อยเอ้ย เอ้ยอีน่าหน่อย
วันนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้น่าหน่อยไอ้น่าหน่อย
เอาไอรินกินนมนอนก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ไอรินนำเด้อจ้าป้าล
สบายดีป้าลุ
ุง
ง
ขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้าคลิปนี้ส้มไอรินแบบเต็มๆเล
สบายดีป้าลุง บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ย บ๊ายบายจ้า
แบนตี้มือกันบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย